Send a mail to Vicky
เพิ่นเฮ็ดงานเกี่ยวกับอันนั้นนะ
take it
ไอ้
Yeah.
โทรศัพท์นะไอ้ที่แผ่นบางๆน้อยๆอยู่ในโตอยู่ในเครื่องโทรศัพท์นะ
Okay. Thanks. You too, Danny. Okay. No, it's no one knows much about the PLL. It's all distributed. That's one of the biggest,
มาจ้ะพี่น้อง
and it also requires
กินกันเลย
some of attachments and stuff.
วันนี้มีไก่ทอดด้วย
And I discussed it with Maarten, and he
<laughs> ทั้ง ตีนไก่ ทั้งไก่ทอด
proposed to ask Peter to
บ่เป็น เก้าก็ให้มันรู้ไป
look into it.
บ่เก้าก็10แล้วเนาะ
So
เสียงอันแฟนพี่น้อยเพิ่นคุยงานอยู่จ้ะ คุยไปทางนี้ก็สิกินไป
yeah,
น้ำยาเฮ็ดไว้แต่เมื่อวานนี่ล่ะ กินได้อีกอยู่ <laughs> เฮ็ดเทื่อหนึ่งกินได้สองสามคาบพุ่นเด้
yeah, correct, yeah.
ผักก็สิมีนี่ล่ะจ้ะผักก็เดิมๆผักชีลาว
And so I asked the digital guys, so
ผักสะระแหน่แล้วก็บักมีเพิ่มเติมมาก็ คือ บักถั่ว หวานบักถั่วแปบ
they will provide the digital views for me to run. And
ผักชีลาวซื้อมา
but then in a few blocks,
อาทิตย์หนึ่งแล้วพี่น้อง
it's a bit of a mess.
ยังสดอยู่ ว่าสิแกงอ่อม คือจะบ่ได้แกงก็หมดเนาะอันนี้คือรอบสุดท้าย แล้ว
Yeah, it's basically collecting the RTL and doing the synthesis again.
เดี๋ยวไปซื้อใหม่เนาะ
Mm-hmm. Yeah, there's actually more. He hasn't done <laughs> any block level. He just did the synthesis, and that's it. So he maybe it's better
มื้อนี้เราเฮ็ดงานอยู่บ้าน แต่ว่าก็ต้องคุยงานกัน
No, I know how it should be.
ส่วนมากเพื่อนที่ทำงานเพิ่นจะมีแต่
I run the same simulation in the 65 environment, and it's
คนต่างชาติคนอันทาง ประเทศแคนาดาแหน่ประเทศ
running fine.
อเมริกาหรือว่า
I can see what DPLL is doing, and
มาแต่ ประเทศจีนก็มีเดะ ก็เลยสิคุยกันเป็นภาษา
I can see <laughs> it's not doing it in the Zither.
อังกฤษ
So yeah, it's an easy comparison then. Yeah. So
เพราะว่างานเพิ่นเป็น งานที่แบบว่า
I guess so, yeah. Or he's picked up the wrong blocks from
สร้างแบบสร้างออกมาแล้วต้องส่งทั่วโลกนะ
65. I don't know.
งานของ
It's
แฟนพี่น้อยเพิ่นเฮ็ด นะ
kind of messy, the whole PLL stuff.
น่องไก่เปื่อยดีดี น่องไก่ปะนะตีนไก่
For Monday, and if Peter picks it up, then I'll send a mail to Vicky.
เพิ่นเฮ็ดงานเกี่ยวกับอันนั้นนะ
Take it.
ไอ้
Yeah.
โทรศัพท์นะไอ้ที่แผ่นบางๆน้อยๆอยู่ในโตอยู่ในเครื่องโทรศัพท์นะ
Okay. Thanks. You too then. Yeah, bye.
แฟนเท่าใดเพิ่นเฮ็ดอันนั้น <coughs> เพิ่นเป็นคนออกแบบ เป็นคนสร้างแบบสร้างขึ้นมาแล้วก็ต้องเอาไปทดลอง เอาไปส่งไปให้เพื่อนอีกแผนกหนึ่งทดลองว่ามันใช้งานได้บ่ได้บ่จั่งซี้นะ <coughs> ก่อนที่จะออกขาย ขายให้ทางแคนาดา ทางอเมริกาพู้น ขายได้แต่ละเที่ยก็ได้หลายเด้ทางบริษัทนะ เป็นงานที่ค่อนข้างที่จะละเอียดนะ มันเป็นแผ่นน้อยๆแล้วก็อิหยังตะปุ่มตะปิ่มน้อยๆที่เพิ่นเฮ็ดนะ เป็นงานหนักอยู่ ใช้สมอง งานให้เพิ่นเฮ็ดเนี่ยใช้สมองหลาย งานหนักงานใช้สมอง <coughs> ถามว่าเงินเดือนดีบ่เงินเดือนดี เงินเดือนของแฟนพี่น้อยถ้าตีเป็นเงินไทยก็ตกเดือนหนึ่งก็เกือบ200,000ต่อเดือนนะ ตีเป็นเงินไทยบ้านเฮานะ <coughs> นี่คือเป็นเงินที่หักโน่นนี่นั่นหักทุกอย่างแล้วนะที่เพิ่นได้รับเนาะๆทุกเดือนนะ เกือบสิ200,000 เกือบสิ200,000 บาทต่อเดือน ก็ <coughs> ถือว่าเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียได้สบายๆละ เงินเดือนเพิ่นน่ะเนาะ แต่ว่าพี่น้อยเป็นคนบ่มักสบายนะ แล้วก็บ่มักขอเงินผัวใช้นะ เงินเดือนแฟนพี่น้อย ที่ได้แต่ละเดือน เปรียบเทียบกับคนประเทศเนเธอร์แลนด์ที่เฮ็ดงานเงินเดือนปกตินะสองเท่า เงินเดือนเพิ่นนะ แต่เชื่อบ่พี่น้อยบ่เคยขอเงินเพิ่นเลย ขอเงินไปซื้อบ้านซื้อรถซื้อหยังให้ทางบ้านทางเมืองไทยพี่น้อยบ่เคยขอ <coughs> พี่น้อยมีแต่หาเฮ็ดงานเอง หาได้ก็จั่งได้ให้ทางบ้านหาบ่ได้ก็บ่ได้ให้ บ่เคยมาขอเงินเพิ่น พี่น้อยจะไปช้อปปิ้ง พี่น้อยจะไปซื้อเสื้อผ้า พี่น้อยจะไปซื้อของแพงๆ พี่น้อยก็ไปซื้อได้ แต่พี่น้อยบ่ขอเงินเพิ่นไปซื้อ พี่น้อยก็เป็นคนที่บ่ค่อยมักของแพงของหรูหรา พี่น้อยใส่เสื้อผ้าธรรมดาธรรมดา พี่น้อยคิดว่าของแพงๆ น่ะ มันบ่เหมาะกับพี่น้อยดอก ของแบรนด์เนมก็บ่เหมาะกับพี่น้อยดอก พี่น้อยเป็นคนใส่ของแพงบ่ขึ้น ใส่แล้วก็คือจั่งของบ่มีราคา <laughs> เอามือแหน่ เอาซ้อนแหน่เนาะ ตอนที่พี่น้อย <coughs> มาอยู่กับลาวใหม่ๆ พี่น้อยก็บ่ได้เลือกว่าคนนี้จะต้องมีเงิน คนนี้จะต้องมีการงานดี พี่น้อยบ่ได้เลือกหม่องนี้เด้ พี่น้อยบ่ได้มองซ้ำ เบิ่งแต่ว่า <coughs> เขาเป็นคนใจดี แค่นั้นแหละ บ่ได้คิดว่าสิมีเงินมีทองมาให้พี่น้อยดอก พี่น้อยเป็นคนที่ขอเงินผัวใช้น้อยที่สุด อีหลี คันเป็นแต่กี้ละแม่นอยู่ แต่พี่น้อยบ่ทันได้เฮ็ดงาน พี่น้อยเฮ็ดงานแล้วพี่น้อยมาพักงานช่วงพี่น้อย <coughs> อันท้องแล้วพี่น้อยเลี้ยงลูกนะ นั่นน่ะขออยู่ ขอซื้อกับข้าว แต่บ่ได้ขอซื้อเสื้อผ้า ซื้อของใช้ส่วนตัว ขอซื้อกับข้าว <coughs> พอแต่ลูกใหญ่แล้ว พี่น้อยกลับมาเฮ็ดงานได้ พี่น้อยก็บ่ได้ขอเพิ่นเลย <coughs> หรือว่าพี่น้อยกลับเมืองไทย พี่น้อยก็บ่ได้ใช้เงินเพิ่น พี่น้อยก็ใช้เงินเก็บเจ้าของ ค่อยๆ เก็บ ค่อยๆ สะสม กลับไปเมืองไทยก็ใช้เงินเจ้าของ <coughs> แต่ว่าเพิ่นก็ซื้อเสื้อผ้าให้เด้ คันพี่น้อยอยากได้เสื้อผ้าอิหยังซี้ เพิ่นก็ซื้อให้ <coughs> ซื้อให้ จ่ายให้ แซ่บ เว้าถึงอะเนาะ ถ้าอยู่บ้านเฮานะ แฟนพี่น้อยเพิ่นจบ <coughs> สูง การงานเพิ่นดี ถ้าเป็นบ้านเฮา ถ้าเปรียบเทียบเป็นคนไทยนะ เขาบ่มาเอาเฮาเด้ <laughs> พี่น้อยจบแค่ ป.6 <coughs> การงานก็บ่มีหยังเป็นหลักเป็นแหล่ง แต่ว่าเมืองนอกอะ เขาบ่ได้คิดตรงนั้น ฝรั่งอะ เป็นคนไทย <coughs> เขาก็ว่ามันบ่เหมาะสมกัน การศึกษาคนละชั้นกัน บ่มาเอาเฮาเลิก <coughs> เขาชาวไร่ชาวนานำกัน แม่นบ่ อิ่มแล้วพี่น้อง กินไก่บ่หมดซ้ำ เหลืออยู่สองน่อง มันทั้งตีนไก่ทั้งน่องไก่ บ่ไหว แค่นี้ก็เด้อจ้ะ พ้อกันคลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบายจ้า สวัสดีจ้า